เจริญทอเจริญพร สาธุชน คนใฝ่ในธรรมทุกท่าน ธรรมสวนะนั้นเป็นหน้าที่ของมนุษย์อันแท้จริง ตั้งแต่แรกประถมวัย ถือเป็นคำสอนจากบุพการี ก็คือแม่ของเรา ที่สุดถึงปัจฉิมวัยก็ยังต้องอาศัยการสดับธรรมอยู่ทุกๆเมื่อ เพราะสิ่งทั้งหลายในโลกนั้นยิ่งพยายามค้นหา ด้วยหมั่นสดับก็ย่อมเพิ่มความรู้ความฉลาดยิ่งขึ้น การสดับรับฟังจากสำนักหรือผู้อื่น ชื่อว่าถ่ายความรู้จากผู้นั้นมาจดจำเข้าไว้ เก็บมารวมไว้ได้มากเท่าไหร่ เชื่อว่าเป็นมูลแห่งสัมมาปฏิบัติเท่านั้น เหตุนี้จึงแสดงอานิสังขสังสคุณธรรมสวนะว่าไว้ในบาลีว่า ปัญจิเมภิกขเว อนิสังสาธัมมสวเน เป็นอาทิ ความว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อานิสังสคุณในการสดับธรรมเหล่านี้มีห้าประการคือ ผู้ฟังได้ฟังธรรมที่ยังไม่เคยฟัง ชำระสิ่งที่ฟังแล้วอันคลาดอันคลาดเคลื่อน ให้ถูกต้อง กำจัดความสงสัยเสีย ทำความเห็นที่คดให้ตรง ผู้นั้นมีจิตเลื่อมใส ห้าประการเหล่านี้ภิกษุทั้งหลายเป็นอานิสงส์ในการฟังธรรมดังนี้ ธรรมสวนะมีคุณมีคุณานุภาพ ให้เกิดวิจารณปัญญาโดยปริยายและนิปปริจาริยาฉะนั้น ย่อมเป็นบุญกิริยาวัตถุ ที่สาธุชนควรประพฤติเป็นอาจิน เพราะเป็นเครื่องประหารอันธการความมืดให้สิ้นไป ทั้งให้เกิดอาโรคแสงสว่างในธรรม ให้เกิดเวสารัชะนี่คือความกล้าประหารเสียได้ซึ่งนิวรณธรรม คืออุทธัจจะจักกะจะ ความฟุ้งซ่านและบรรเทาวิตก มีจิตมั่นคงในพระธรรมชื่อว่าสุตตบุคคล เป็นเหตุให้ละความชั่วประพฤติความดี สมกับพระบาลีในคณโลปรณสูตร ซึ่งได้ยกเป็นนิเขปบทว่า สุตวาจะโขภิกขเว อริยสาวโก ความว่าภิกษุทั้งหลายพระอริยสาวกผู้สดับและละอกุศล อบรมกุศล ละกรรมมีโทษ อบรมกรรมอันโทษมิได้ บริหารตนให้บริสุทธิ์ อกุศลเป็นบาป ธรรมมีวิบากอันเผ็ดร้อน ไม่ให้ไม่ทำให้เกิดอัสสาทะในเวลากระทำแล้วผู้ดับรู้สึกกลัวโทษ เช่น นั้นแล มาอบรมกุศลชำระส่วนมีโทษประกอบสิ่งปราศจากโทษบริหารตนให้ห่างไกลจากอกุศล แลสาวัชกรรมเป็นผู้มีไตรวาทวาสอันบริสุทธิ์โดยปริยายและนิปริยายะ ทั้งนี้ก็ด้วยอำนาจสุตะการสดับ เมื่อตั้งใจสดับรับฟังปัญญาย่อมเจริญในลำดับ ปัญญานั้นแลประหารกรรมฝ่ายการปะ ให้ถึงความบริสุทธิ์บริสุทธิ์สมดังพุทธภาษิตว่า ปัญญายะปริสุชันติ บุคคลย่อมบริสุทธิ์ได้ด้วยปัญญา นี้ใช้แต่เท่านั้น ธรรมสวนะยังนับว่าเป็นอนุตตริยะ ชื่อว่าสวนานุตตริยะ การสดับอย่างสูงเป็นปทัฏฐานแห่งคุณประการอื่น พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแล้วในอนุตตริยสูตรว่า โยจักโขภิกขเว ตถาคตัสสวา อิทังวุจจติ ภิกขเว อสันอสวนานุริยัง ความว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็บุคคลใดแล มีความเชื่อมั่นแล้ว มีความรักตั้งมั่นแล้ว ดำเนินไปส่วนเดียว เป็นผู้เลื่อมใสยิ่งแล้ว ย่อมไปเพื่อฟังธรรมของพระพุทธเจ้า ของสาวกของพระพุทธเจ้า บรรดาการฟังการฟังนี้เป็นการฟังยอดเยี่ยม ภิกษุทั้งหลายย่อมย่อมเป็นไปเพื่อความบริสุทธิ์ของสัตว์ทั้งหลาย เพื่อก้าวล่วงความโศกแลความร่ำไร เพื่อดับทุกข์แลความโทมนัส เพื่อบรรลุญาณธรรม เพื่อทำพระนิพพานให้แจ้ง นี้เราเรียกว่าสวนานุสตริยะ ธรรมสวนะเป็นอนุตตริยะ ในพระสูตรนี้ ก็โดยเป็นมรรคา ให้ถึงความบริสุทธิ์ แลเกิดความปิติไม่เป็นไปเพื่อความฟุ้งซ่านแลวิตกในกาม ในการเบียดเบียน ดีกว่าการฟังสัทธารมณ์อย่างอื่นซึ่งให้เกิด อุทธัจจะ แลวิตกในอารมณ์นั้นๆ มีแต่จะให้เกิดความรื่นเริงอาถรรพ์ในธรรมขึ้นทุกเมื่อ สัปปุริสชน ย่อมสรรเสริญว่าเป็นพหุสูตร ผู้ทรงธรรมมีปัญญามาก สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแล้วใน อัปปสุต อัปปสูตร ว่า พหุสูตร ธรรมทรัง สัปปัญญังพุทธาสวกัง พรหมุนาปิปสังสิโต ท่านผู้พหุสูตรทรงธรรม มีปัญญาเป็นพุทธสาวก ใครเล่าจะควรนินทาเหมือนทอง ชมพูชุบ ทั้งแท่ง แม้เทพเจ้าย่อมสรรเสริญท่าน แม้นอนพรหมก็สรรเสริญแล้ว ในมงคล สูตรยกย่องการสดับธรรมว่าเป็นมงคลอันอุดม แก่ผู้สดับในการที่ฟังแล้วว่า กาเรนะธัมมัสสวนัง เอตัมมังครมุตตมัง การฟังธรรมโดยกาลนั้นเป็นมงคลอันสูงสุด แลเป็นธรรมรสของผู้สดับดีกว่ารสทั้งหลายบรรดามีในโลก เพราะให้เกิดความชุ่มชื้นใน ในภายในกาลทุกสมัย รสสามัญว่าให้ทราบ ซ่าเลี้ยงอวัยวะแลดูได้ด้วยชีวหาประสาท ส่วนธรรมรสนั้นเป็นปัจจัยให้มีสติปัญญาแล อัตตสัมมาปณิธิ มีพุทธภาษิตยกย่องว่าสัพ พสังธรรม ธรรมระโสชินาติ ธรรมรสทั้งปวงฉะนี้ เพราะฉะนั้นการสดับรับฟังอันเป็นที่ตั้งของการบำเพ็ญกุศลชนิดหนึ่ง เป็นบุญกิริยาวัตถุอันควรแก่สาธุชนทั้งหลายเพราะให้เกิดอานิสงสคุณ อานิสังสคุณเป็น นิเกปการเป็นมรรคาให้บรรลุอธิวิบาก มนุษย์ผล ก็ขอเจริญพรญาติโยมทั้งหลายผู้ที่เข้ามาสดับ